สวัสดียามค่ำคืนครับผมก็วันนี้ก็
ง่วง
หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ งานงานเสริมครับงานอดิเรกนะครับผม ก็ไปวิ่ง
ลุกไม่ขึ้น
Delivery มาครับผม ก็วิ่ง Grab กับ Shopee ครับ วันนี้ก็ออเดอร์ตัวรองสุดท้ายนะ ของ Grab นะครับผมลูกค้าสั่งมา จ่ายผ่านระบบมาแล้วนะครับ ค่ารอบก็ แปดสิบเจ็ด บาทระยะ ระยะทางที่ต้องไปส่งนะครับผม สิบห้ากิโลหกร้อยเมตรนะครับ ก็ปักหมุดไปที่ท่าข้ามบางปะกงนะครับ
โอ้ย
เป็น ศูนย์ฝึกอบรม ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่ง ชาตินะครับ ก็ ไปถึงก็ติดต่อลูกค้าไม่ได้ หมุดก็ไปจบหลังกำแพงพอดีหมาก็เยอะยุงก็เยอะนะ
ยุงกัดเลย
ผมก็ทำตามขั้นตอน
โอ้ยุงกัดเละเลย
ทุกอย่างแล้วนะครับผมก็รอสิบนาทีก็คือขั้นแรกเลยกดถึง กดถึงปุ๊บแล้วก็กดโทรหาลูกค้า โทรในระบบนะครับผม
ยุงกัด
จนกว่าลูกค้าจะรับหรือตัดสายทิ้ง แล้วก็รอไปอีกสามนาที แล้วเราก็ต้องแคปไว้เป็นหลักฐานนะครับ อันนี้ฝากบอก น้องใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาวิ่งใหม่ จะได้รู้ด้วยนะครับ แล้วก็พอเราแคปเราดูเวลาด้วยนะครับ อย่างสมมุติของผมแคปตอนเที่ยงคืนยี่สิบ แล้วผมก็ต้องรออีกสามนาที เที่ยงคืนยี่สิบสามแล้วโทรอีกรอบหนึ่ง โทรเสร็จลูกค้าไม่รับเราก็เราแคปไว้ก่อนเลย พอลูกค้าไม่รับปุ๊บ อ่า เที่ยงคืนยี่สิบสามแล้ว อ่าได้ละ ยี่สิบกับยี่สิบสามเป็นสามนาทีแล้วนะสามนาทีแล้วเราก็รอไปอีก รอไปอีก เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกก็โทรอีกรอบนึง โทรไปแล้วก็แคปไว้ ลูกค้าไม่รับปุ๊บเราก็รอรอรอยี่สิบเก้า รอยี่สิบเก้าเราโทรเราก็แคปไว้ แคปไว้อ่าลูกค้าไม่รับปุ๊บอ่ารวมกันเป็นเก้านาทีแล้วนะแล้วเราก็แชท แชทบอกลูกค้าแล้วเราก็แคปแชทไว้อ่าเป็นสามสิบก็รวมกันแล้วก็เป็นสิบนาทีสิบนาทีปุ๊บ เพื่อความมั่นใจอีกรอบเราโทรเบอร์เลยคราวนี้โทรเบอร์ไปปุ๊บถ้าลูกค้าไม่รับติดต่อลูกค้าไม่ได้เราก็แคปไว้ แล้วก็กดจบงานเลยครับ กด ถ่ายรูปก่อนจะจบงานเราก็ถ่ายรูปว่าเราวางของไว้ตรงไหนอะไรยังไงพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณหมุดปักนะครับ แล้วก็ส่งไปในแชทให้ลูกค้าแล้วเราก็แคปหลักฐานพวกนั้นไว้ ว่าเรา อ่าได้วางไว้ตรงไหนตรงไหนบอกลูกค้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดจบงานถ้าเป็นงานที่เก็บเงินสดกับลูกค้า เราก็ ถ่ายรูปสถานที่ที่เราไปถึง แล้วก็หลักฐานที่เราโทรแคปไว้ทุกอย่างเลย สิบนาทีเหมือนกันครับผม
อืม
แล้วก็ถ่ายบิลนะ ถ่ายบิลไว้ แล้วกดจบงานแล้วเราก็มาเคลม พื้นที่ที่เราวิ่งงานก็ได้ หรือกลับมาบ้านแล้วมาเคลมทีหลังก็ได้ ส่วนเรื่องการเคลมนี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกทีหลัง หรือว่าถ้าเกิดว่า อ่า อยากศึกษาด้วยตนเองก็ปรึกษาพี่ๆที่เขาไรเดอร์ที่เขาวิ่ง Grab ด้วยกันน่ะ ถามเขาก็ได้ เขาใจดีทุกคนอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ ไม่มีใครทอดทิ้งใครหรอก ไม่มีใครทิ้งใครไว้ข้างหลังหรอกครับผม
ตอนนี้หน้าห่อแต่อยู่ในโหมดลิปออยล์งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
หืม เดี๋ยวพัดตอบ ยังไงก็ฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากถึงลูกค้าด้วยนะครับผม เวลาสั่ง สั่งอาหารหรือสั่งออเดอร์อะไรเนี่ยครับผม ก็คือ กรุณารับสายนิดนึงนะครับ หรือว่าอ่านแชทหน่อย เวลาพวกผมไปเงี้ย พื้นที่ที่มัน อันตรายนะครับ ป่าเงี้ย มีงูหรือเปล่าก็ไม่รู้หมาก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ชีวิตนี่แฝงอยู่กับเส้นด้ายครับ พร้อม พร้อมเสี่ยงอยู่ตลอดครับ ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเสี่ยง ทุกอาชีพมันเสี่ยงหมดผมเข้าใจนะ แต่ว่าผมอยากให้ลูกค้ารับสายหรือว่าติดต่อกลับมาหน่อยก็ได้ ถ้าหมุดไม่ตรงก็บันทึกเพิ่มเติมได้นะครับ เออ ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงผมก็ส่งให้ แต่ถ้าเกิดว่าหมุดมันผิดเคลื่อนไปประมาณสักห้ากิโลสิบกิโลอย่างเงี้ย ผมคิดค่าบริการเพิ่มอยู่แล้วนะครับผม ก็ สตาร์ทที่กิโลละสิบบาท เพราะว่าเวลากลางคืนอย่างเงี้ยมันติดต่อเจ้าหน้าที่ อ่า ซี ซี Grab ไม่ได้อยู่แล้ว ติดต่อระบบอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับผม มันก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ กรุณาฝากลูกค้าไว้ว่ากรุณาสั่งแล้วก็อย่าหลับก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะนานเกินรอเท่าไหร่ ก็ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเอง ลูกค้าสั่งมาร้านทำไม่ถึงห้านาทีเลย ผมก็วิ่งเอาไปส่ง ยังไงฝากเพื่อนๆที่ดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ